สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูจันอินทผลัมนะครับ ที่มีปัญหานะครับเรื่อง ลูกเหี่ยวนะครับ ในบางเส้นเกสรนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับมีลูกเหี่ยวนะครับ ของสายพันธุ์เอสอาหารนะครับเพาะเนื้อเยื่อนะครับท่านผู้ชมนะครับ อายุจันทร์นะครับหลังจากที่ผสมเกสรนะครับผสมเกสรวันที่ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ หกเจ็ดนะครับ คือจะเริ่มมีปัญหานะครับหลังจากที่ อายุจันทร์ครบนะครับ ห้าเดือนนะครับห้าเดือนเศษๆนะครับ ห้าเดือนกับ เจ็ดแปด วันนะครับท่านผู้ชมนะครับ สองวันก่อนมาดูก็ยังไม่มีลูกเหี่ยวนะครับนี่ครับ ลูกเหี่ยวนะครับ ก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะครับ เหี่ยวเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาสำรวจนะครับเส้นเกสรดูนะครับ ครับแต่ละเส้นนะครับก็ เป็นปกตินะครับ เป็นปกติดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ก้านจันทร์ก็ ยังไม่ได้เหี่ยวแห้งอะไรนะครับ ก็พบปัญหาอีกหนึ่งปัญหานะครับสำหรับ สายพันธุ์เวียดนามนะครับ ที่อายุเกินห้าเดือนนะครับ ก็พบแค่จันเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับ อีกสองจันนะครับ ก็ไม่พบมีลูกเหี่ยวนะครับ ก็เหลือน้อยนะครับเพราะว่าตัดขายไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็ยัง ไม่พบลูกเหี่ยวนะครับ อาจจะมีนะครับ มีเส้นเกสรนี้นะครับ เริ่ม บวมๆนิดๆนะครับ ก็มาดูเส้นเกสรนะครับแต่ละเส้นนะครับ ก็ไม่มีนะครับ ก้านจันทร์นะครับก็ยัง เป็นปกติเป็นปกติดีนะครับ แต่ลูกรสชาติลูกเหี่ยวก็ยังหวานนะครับท่านผู้ชมนะครับ ยังหวานนะครับก็ มาชิมดูก็ได้นะครับสำหรับลูกเหี่ยวนะครับ นะครับลูกเหี่ยวนะครับ ปกติถ้าเป็นบาฮีนะครับถ้าลูกเหี่ยวแบบนี้นะครับ รสชาติจะไม่ค่อยหวานนะครับ ไม่ค่อยหวาน เท่ากับลูกที่ สมบูรณ์แบบนี้ยังไม่เหี่ยวนะครับก็ลองชิมดูนะครับ รสชาติยังเหมือนเดิมนะครับ ยังหวานเหมือนเดิมไม่ติดฝาดนะครับ เมล็ดของ สายพันธุ์ดาฮานหรือว่าอเวทฮานนะครับ ก็จะยาวหน่อยนะครับ ก็ยาว เหมือนกับลูกนะครับ ลูกอำเอสนี่จะ ยาวๆรีๆหน่อยนะครับนี่ครับเมล็ด นี่คือเมล็ดของสายพันธุ์เอ็นฮานนะครับ ก็จะยาวกว่า แทบทุกสายพันธุ์นะครับ ถ้าบาฮีก็จะสั้นๆนะครับ ถ้าเป็นโคนิซี่ก็จะ สั้นๆป้อมๆเหมือนกันนะครับสำหรับเมล็ดนะครับ เมล็ดของ เวทฮานนะครับ เวทฮานนะครับ เนื้อนะครับก็จะน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าสายพันธุ์อื่นนะครับท่านผู้ชมนะครับ โดยเฉพาะบาฮีนะครับบาฮีเนื้อจะเยอะนะครับ แล้วคนซีเนื้อก็จะเยอะเหมือนกันนะครับ เฉพาะลูกเหี่ยวนี่ ก็ไม่มีปัญหาเรื่องรสชาตินะครับ ก็จะรสชาติหวานเหมือนเดิมนะครับสำหรับลูกเหี่ยว นะครับแต่ความกรอบ ก็จะลดลงนะครับ ก็อาจเป็นไปได้นะครับ ลูกเหี่ยวเพราะว่า มีหน่อเยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ช่วง เกือบเกือบเดือนนะครับ ผมก็ไม่ได้ทานอาหารใดๆนะครับสำหรับ บำรุงต้นนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ นะครับ ก็ประมาณเกือบเดือนนะครับไม่ไม่ให้ได้ทานอาหารหรือว่าไม่ใส่ปุ๋ยนะครับ อาจเป็นไปได้นะครับว่าต้นแม่นะครับ อาจจะขาดธาตุอาหารบางอย่างนะครับ นะครับ ธาตุอาหารบางส่วนนะครับก็จะนำไป หล่อเลี้ยงหน่อนะครับหน่อ นะครับ อาจเป็นไปได้นะครับว่า ทำให้ลูก บางจันนั้นเหี่ยวนะครับ เกินกว่า ห้าเดือนนะครับอายุจันขึ้นไปนะครับก็ อาจเป็นไปได้นะครับทำให้ลูกนั้นเหี่ยวได้นะครับ สายพันธุ์โคนิซี่ก็มีลูกเหี่ยวเหมือนกันนะครับ ถ้าอายุเกินหนึ่งร้อยหกสิบวันขึ้นไปนะครับ ก็หลายๆสวนนะครับที่มีสายพันธุ์คนซี่นะครับก็จะพบปัญหานะครับ ลูกเหี่ยวนะครับท่านผู้ชมนะครับ อายุเกินกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบวันหรือว่าหนึ่งร้อยหกสิบวันขึ้นไปนะครับอายุจันทร์นะครับ ก็นับจาก ผสมเกสรนะครับ นะครับก็มีลูกเหี่ยวอยู่นะครับ ในเส้นเกสรนะครับบางลูกก็ยังไม่เหี่ยวนะครับท่านผู้ชม ผมคาดว่านะครับ หลายๆสวนอาจจะมีนะครับ ลูกเหี่ยวนะครับถ้าอายุเกินกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบวันนะครับ แล้วก็ต้นที่มีหน่อเยอะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ต้องรอดูปีหน้านะครับว่า เมื่อแยกหน่อออกไปแล้วนะครับลูกจะ เหี่ยวหรือไม่เหี่ยวไหมนะครับเมื่ออายุครบหนึ่งร้อยห้าสิบวันนะครับ นะครับ จันทร์ที่ลูกเหี่ยวนะครับก็ครบ หนึ่งร้อยหกสิบวันแล้วนะครับ สมเด็จสอนที่ยุคขาวกุมภานะครับร้อยสอง ร้อยหกสิบ วันนะครับเริ่มเหี่ยวนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะครับ แต่ต้นหลังบ้านนะครับไม่เหี่ยวนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าไม่มีหน่อนะครับอาจเป็นไปได้นะครับเพราะว่าต้นนี้ก็มีสี่หน่อก็มีแต่หน่อใหญ่ทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็อาจเป็นไปได้ว่าต้นแม่นะครับ อาหารที่สะสมไว้นะครับ น่าจะหมดหรือว่าใกล้จะหมด หรือว่าเหลือน้อยนะครับ ก็อาจจะทำให้ ต้นแม่นั้นอาจจะสลัดลูกนะครับ ทำให้ลูกมันนั้นไม่สมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นไปได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ ครับมีเหี่ยวนะครับแต่รสชาติ ไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับอย่างรสชาติหวานเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าความกรอบลดลงนะครับ สำหรับลูกเหี่ยวของ เม็ดอาหารนะครับ